เจอกันยามบ่ายๆ เย็นๆ พี่น้องเอ้ย กับเหมือนเดิม บรรยากาศป่ามันพี่น้อง กับอาชีพเกษตรกรเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ้อย มัน ข้าวโพด แม่นบ่ ข้าว ยางพารา มันสำประหลัง กะหมดเท่านี้พี่น้อง กะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง จ่มสู่กันฟัง ก็เพราะว่าช่วงนี้ก็ราคามันสำปะหลังก็ราคาตกต่ำพี่น้อง ตอนนี้ก็บาทกว่าๆ บาท 20 บาท 30 แล้วมั้ง ก็ไม่รู้ยังไง เมื่อวาน <coughs> ก็ไปเห็นข่าวพี่น้อง ไปเห็นข่าว ก็คือเก่าพี่น้อง จะว่าทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มันก็คงจะไม่ผิดพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีการพี่น้อง มีการลักลอบ มีการลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านพี่น้อง แล้วทีนี้นี่ ใครเป็นคนลักลอบ ใครเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง พิจารณาดูเอา ว่ามันจากประเทศเพื่อนบ้าน มันเส้น มันต้นเนี่ย มันสำปะหลังเนี่ย จากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย มันเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร ผ่านจุดไหนเข้ามา มันมุดดินเข้ามาบ่ ลักลอบโดยการมุดดินเข้ามาบ่ หรือว่าส่งทางเครื่องบินเข้ามาบ่ หรือว่าส่งทางเรือเข้ามา หรือว่าผ่านทางช่อง ผ่านทางด่านต่างๆ เข้ามาบ่ หรือยังไง พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง แม่นบ่ แล้วทีนี้นี่ <coughs> ใครมีส่วนได้ส่วนเสีย เอา ถามว่าประชาชนทั่วไปเนี่ย สามารถจะลักลอบนำเข้าได้ไหม คิดเอาง่ายๆ พี่น้อง คิดเอาง่ายๆ ประชาชนอย่างเรานี่แหละ ชาวบ้าน ตาสีตาสานี่แหละ จะนำเข้ามันเส้นจากประเทศเพื่อนบ้านมา เป็นไปได้บ่พี่น้อง โดยการผ่านอิหยังก็แล้วแต่ ผ่านด่าน ผ่านศุลกากร หรือผ่านอิหยังก็แล้วแต่ คือผมเชื่อเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นไอ้ด่านพรมแดน ด่านพรมแดนนี่ ถามว่าใครเป็นผู้ตรวจสอบ ใครเป็นคนตรวจสอบ เอา ถามพี่น้องเอา ไผเป็นคนตรวจสอบ ไผเป็นคนรับรอง สินค้าทุกอย่างเนี่ยที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะด่านไหนก็แล้วแต่แหละ ที่เป็นสินค้าต่างประเทศเนี่ย ใครเป็นคนตรวจสอบ เอา หรือว่าไม่ได้ตรวจสอบกันเลยบ่ หรือว่าแนวใด หรือว่าเหลียวบ่เห็น มองบ่เห็นบ่ หรือว่ายังไง แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่ามองไม่เห็น เพราะว่า มันไม่ใช่ในประเทศเนาะ มันเป็นของต่างประเทศ แล้วมันคือการจะข้ามด่านเข้ามา ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะคนหรือว่าสินค้า โดยเฉพาะสินค้าเนี่ย ถามว่าลักลอบเข้ามาในรูปแบบไอ้เส้นทางธรรมชาติได้บ่ ขนเข้ามาได้บ่ <laughs> กะพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละ มันแนวใดล่ะ คือผมว่ามันประเทศไทยนี่มันทุจริตคอร์รัปชันพี่น้อง ทั้งระบบเลยแหละ เบิ่งทรงนี่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนนี่ ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดก็อะไร ที่แผ่นดินไหวเมื่อกี้ก็เบิ่งเอาพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอา ว่ามีการทุจริตบ่ เบิ่งพิจารณาเอาพี่น้อง คือมันเขาเรียกว่ายังไงล่ะ คือถ้า <coughs> หัวกินเนี่ย หางมันก็กินแม่นบ่ <coughs> ถ้า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือถ้าเป็นกันทั้งหมดเนี่ย แล้วใครจะตรวจสอบใครทีนี้ เอา ถามแน่ พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ ไอ้ที่มีการทุจริตคอร์รัปชันดังๆ ที่เป็นข่าวเนี่ย เดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบพี่น้อง เดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบ เพราะว่าผมว่ามันกินหมดพี่น้อง มันกินกันทั้งระบบเลย สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แถมจะช่วยซะด้วยซ้ำน่ะ มันเป็นแบบนี้พี่น้อง หรือว่าไผมีความเห็นต่างจากผมบ่ ผมนี่บอกเลยว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราจะเชื่อมั่นในระบบราชการได้ยังไง ว่ามันมีความโปร่งใส หรือว่ามันไม่มีการทุจริตบ่ หรือแนวใด คือผมบอกเลยว่า ข้าราชการดีๆ มีเยอะพี่น้อง มีเยอะ แต่ว่าข้าราชการที่ไม่ดีเนี่ย ข้าราชการที่มีการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มันเป็นส่วนน้อย แต่ทีเนี้ย ไอ้ส่วนน้อยนี่แหละพี่น้อง มันสิส่งผลกระทบ ส่งผลกระทบอันใหญ่เลยแหละ เพราะว่าหยัง เพราะว่าผมสิยกตัวอย่างให้พี่น้องฟัง อย่างเช่น กระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ย กระดาษแผ่นหนึ่ง เอาไม่กระดาษดีกว่า เอาเป็นว่า เอามะเร็ง เอามะเร็ง สมมุติว่าเป็นมะเร็งในร่างกายเรานี่แหละ ถ้าเป็นมะเร็งในจุดหนึ่งนี่ ผมบอกเลยว่ามันสิลามพี่น้อง ทั้งๆ ที่มันเป็นจุดเล็กๆ นะ แต่มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง การทุจริตคอร์รัปชันของราชการก็เหมือนกันพี่น้อง อันนี้คือผมไม่ได้พูดว่าราชการทุกคนนะพี่น้องนะ ผมบอกว่าราชการบางคน ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนเนี่ย เป็นบางคน คือใครที่ไม่ได้ทุจริตก็ อันนี้เราก็สรรเสริญ เป็นเรื่องดีพี่น้อง เพราะว่าทำเพื่อบ้านเมือง ทำเพื่อประเทศชาตินะ คือ อย่างน้อยๆ นะพี่น้อง ผมบอกเลยว่าอย่างน้อยๆ เนี่ย ก็ได้บุญพี่น้อง ได้บุญ ได้จรรโลงประเทศไทยนี่แหละ แต่ใครที่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย คือกฎหมายอาจจะดำเนินการไม่ได้พี่น้อง แต่ผมบอกเลยว่ากฎแห่งกรรมเนี่ย แนวใดก็ถูกดำเนินการแน่นอนแหละ แม่นบ่ เพราะว่าหลายๆ เรื่องเนี่ยพี่น้อง หลายๆ เรื่องเนี่ย เฮาก็ที่ผ่านๆ มาเราก็เห็นอยู่พี่น้อง บางครั้งนี่กฎหมายนี่มันอาจสิบ่ถูกใจ กฎหมายมันอาจจะไม่ถูกใจ กฎหมายมันอาจจะไม่ยุติธรรม แต่ว่ากฎแห่งกรรมน่ะยุติธรรมเสมอพี่น้อง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ แนวใดล่ะ คือประเทศไทยเฮามันมีการทุจริตเยอะพี่น้อง หลายๆ เรื่องอะไรที่เป็นข่าวออกมา แม่นบ่ พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ มันก็เลยทำให้ประเทศไทยเรานี่มันไม่ไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ทั้ง ผมว่าเกือบทุกหน่วยงานละไป เกือบทุกหน่วยงาน แต่ถามว่าเป็นทุกคนไหม มันก็ไม่ทุกคนหรอก มันก็ส่วนน้อย แต่ไอ้ส่วนน้อยนี่แหละ มันจะส่งผลกับภาพรวม ภาพลักษณ์ของราชการไทยนี่ เฮ็ดให้ประชาชนนี่เอือมระอา ไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อถือ เห็นแล้วก็แบบส่ายหัวนะ เอาจั่งซี้ซะ คือหลายๆ อย่างพี่น้อง หลายๆ อย่างเราดูแล้วมันย้อนแย้งพี่น้อง มันย้อนแย้ง ไม่ว่าจะพรรคการเมือง สส สว เป็นหมดพี่น้อง พรรคการเมืองก็อะไรนะ หาเสียงอย่างหนึ่ง พอไปทำ ทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็บอกว่าการหาเสียงนี่ ไม่จำเป็นต้องทำตามนโยบายที่หาก็ได้ มันเป็นแค่วาทกรรม เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง เพิ่นว่า เบิ่งพู้นน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบไม่ซื่อสัตย์พี่น้อง เป็นอิหยังที่แบบบ่ซื่อสัตย์ อันนี้ก็คือกันแหละ ระบบราชการไทยเนี่ยมันเน่าเฟะ ผมว่า คือไม่มี ผมบอกเลยว่ามันเริ่มจะเห็นชัดเจนมากขึ้นน่ะ แล้วต่อไปอนาคตลูกหลานเฮาสิอยู่จั่งใดพี่น้องเอ้ย มาดูๆ คิดๆ ดูแล้วก็ โอ้ยเนาะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เลือกตั้งครั้งหน้าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด ราคามันสำปะหลังตอนนี้ก็ ลำพังก็ในประเทศก็ราคาก็ตกต่ำอยู่แล้ว แต่ดันไปนำเข้าไอ้อะไรนะ ไปนำเข้ามันสำปะหลังจากต่างประเทศ ไอ้นำเข้าถูกกฎหมายไม่ว่า ลักลอบนำเข้านะ ก็พิจารณาเบิ่งเอา เห็นบ่นี่ เห็นบ่ การเฮ็ดเกษตรมันเป็นอะไรที่แบบเสี่ยงทุกเรื่องพี่น้อง เสี่ยงทุกเรื่อง ปลูกมันเกี่ยวกับเกษตร มันราคาก็ตกต่ำ ไอ้ราคาตกต่ำในประเทศไม่ว่า แต่ดันทะลึ่งไปเอามันจากไอ้ต่างประเทศเข้ามา อีกอันหนึ่งก็ถ้าเบิ่งเนื้อหมูพี่น้อง เนื้อหมู เนื้อหมูก็มีข่าวว่าจะเจรจาซื้อเนื้อหมูจากอเมริกา ก็ถ้าเบิ่งพี่น้อง พิจารณาเบิ่ง มันก็มีทั้งข้อดี มีทั้งข้อเสีย แต่อย่างน้อยเนี่ย จะมีนโยบายอะไรออกมาก็ มันก็ต้องเบิ่งภาพรวมพี่น้อง ดูภาพรวม ถ้าประชาชนเราเดือดร้อนเนี่ย รัฐบาลจะดันทุรังไหม เหมือนไอ้อะไรนะ คาสิโนเนี่ย ถามว่าตอนที่หาเสียงน่ะ ได้ใช้นโยบายหรือว่าได้พูดไหมว่าจะเปิดคาสิโน แต่ผมถามว่ามันคาสิโนเนี่ยมันจำเป็นสักแค่ไหน มันเร่งด่วนสักแค่ไหนถึงจะพากันดันทุรังจังไอ้คาสิโน คาสิโนถูกกฎหมายนี่ คือลำพังนี่ ตอนนี้นี่ประชาชนเขาไม่มีจะกินอยู่แล้วเนี่ย คือทำไมไม่มาแก้ปัญหาตรงนี้จะดีกว่า พืชผลทางการเกษตร ราคาสินค้าแพงขึ้น แต่ว่าพืชผลทางการเกษตรต่ำลงเนี่ย คือเอาตัวนี้ดีกว่าไหม ที่เร่งด่วนกว่า อันนี้รัฐบาลก็ดันจะไปอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ สรุปแล้วก็ ไผเข้ามาเป็นก็คือกันพี่น้องเอ้ย ไม่มีใคร เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีใครที่จะทำเพื่อชาติ 100% แต่ละคนก็ออกมาก็ผลประโยชน์ตักตวง ผลประโยชน์ตักตวงเข้าตัวเอง 4 ปีแล้วก็ไป เอาคนใหม่เข้ามาตักตวง หมุนวนกันอยู่อย่างเงี้ย เป็นทศวรรษ โอเคพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ประมาณนี้ จ่มสู่กันฟัง อาจสิบ่มีสาระอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งสวนมัน มันสำปะหลังพี่น้อง มันไอ้ อันนี้น่าจะเป็นระยอง 5 หรือเปล่านี่ อันนี้มันปีเด้อพี่น้อง อันนี้บ่แม่นมันเดือน มันปีพี่น้อง ปลูกปีนี้ ปีหน้านู่นแหละจั่งสิได้ขุด โอเคพี่น้อง ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม